สวัสดี วันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft เอ้ย ไม่ใช่โทษทีครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Terraria กันนะครับ โอเค ก่อนอื่นเลยเรามาสร้างตัวละครกันก่อนดีกว่าเลยครับ โอเค เราก็มาอยู่หน้าสร้างตัวละครกันนะ โอเค วันนี้เราจะมาตั้งชื่อกัน ชื่อตรงนี้เลย peky นี่ peky เดี๋ยวขอเต็มตัวสักครู่นะครับ โอเค แล้วนี่คือตัวละครของผมนะครับ วันนี้แบบเต็มตะแก่เลย โอ้โหดูหนวดดิ โอเค เราก็มาสร้างโลกกัน ไซส์เหรอ เอาเป็นขนาดใหญ่แล้วกัน ความยากเหรอ นี่เลย master เบลปีศาจขอเป็น crimson แล้วกัน ส่วนชื่อโลกก็ ขอเป็น peky ว้าวชื่อเหรอ random ไป เอาเป็นอันนี้แล้วกัน โอเค สร้าง โอเค รอสักครู่นะครับ โอเค ใกล้จะโหลดเสร็จละ เดี๋ยวเราไปเจอกันในโลกเลยแล้วกันนะ โอเค วันนี้เราอยู่ในโลกแล้ว เฮ้ยคุณครับ ดูนี่สิครับ โอ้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  my god ดาบนี้อะไรกัน โอ้โห ทีเดียวตายเลยฉลามตรงนี้ โอ้ my god โอ้ นี่มันดาบในตำนาน โอ้ โอเค ตัดไม้ก่อนเลย อันดับแรกโอ้ย กระต่าย แฮ่แฮ่แฮ่อุ้ยอุ้ยฉลามฉลามอุ้ยอุ้ยอุ้ยก็ไม่เท่าไหร่ดีกว่า โอเค เราได้ไม้ประมาณนึงเดี๋ยวเรามาสร้างบ้านกันดีกว่าปึ๊บ ปึ๊บ โอเคครับ เอ่อโต๊ะครับ วางตรงนี้ ปึ้ม แล้วก็ต้องการประตูเพื่อป้องกันจาก monster ถึงจะไม่จำเป็นก็เถอะ ปึ๊บ ต่อไปก็กำแพง ตุ๊ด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 อ้าวไม่พอ ครับใหม่ก็ได้ ปึ๊บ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 เฮ้ยไกด์ยามไกด์อืม ตาย โอเค ต่อไป ทอช วาง วาง โอเค แล้วก็โต๊ะเก้าอี้ ปึ๊บ ปึ้ม ปึ้ม โอเค บ้านเสร็จแล้ว ต่อไป เราจะไปสำรวจพื้นที่รอบๆกัน ไป พวกคุณจะให้ทำกี่ part ดีครับ คอมเมนต์ได้เลย โอ้ยเอ้ย ตรงนี้มีแร่ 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 โอ้ย แร่เต็มเลย ปึ๊บ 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 เรียบร้อย ตรงนี้ก็มีแร่ เดี๋ยวขุดแป๊บนึง โอเคเรียบร้อย
Give me a break.
ผมว่าข้างล่างจะมีถ้ำนะ ลองขุดลงไปกัน โอ้ อุ้ย อยู่ในเนี่ย อุ้ยอะไรอะแร่อะไรอะ อ๋อแร่ลีด ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยครับ โอเค ตอนนี้มีแร่ copper อยู่ ขุดเลย โอเคเรียบร้อย แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้มีทำไปต่อเราไปกันเลย เออ จะลงไปยังไงเนี่ย โอ้สลาม ตาย โอ้ ตรงนี้ไปหารถไฟนะ เราไปสำรวจกัน โอเค ไปเลย ปึ๊บ อุ้ย สลาม ปึ๊บ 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 โอ้ย อยู่ไหนเนี่ย โอ้ย โอ้ย ตรงนี้แร่เต็มเลย แร่ copper โอเค ไปก่อนเลยก็แล้วกัน เดี๋ยวค่อยมาขุด ปึ๊บ โอ้ย โอ้ย สลาม สลาม ตาย ดาบ Zenith ครับ โอ้โห ไม่กอด ดาบในตำนาน ตัวนี้เป็นเหมือนจะเป็นทะเลทรายนะ ตัวนี้แร่ลีด เอ่อ ขึ้นไปยังไงเนี่ย ครับ อันนี้แล้วกัน เป็นแพลตฟอร์มนะครับ โอ้ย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 เบอร์อันตรายนะ อันตรายนะ เห็น เห็นข้างบนไหม เราจะไม่ขุดนะ ถ้าเกิดขุดอาจจะตายก็ได้นะครับ ขุดประมาณนี้แล้วกัน ถ้าเกิดขุดต่อผมน่าจะตายนะ โอเค ไปสำรวจกันต่อ ตอนนี้ทางตันแล้ว มีต้นกระบองเพชรอยู่ เฮ้ย โอ้